ยืนก้มหัวแบบ
อะไรไหน
ชีวิตนี้
ไหน แค่ไหนกันเชียวอะฮะ
โอ้ย
ฮะแค่ไหนวะ
ไอ้เหี้ยเฮ้ยจัดการที่ดิไอ้ชิ้นนี่มันผลักกูตกน้ำ
อ่าฮัลโหล รู้เปล่าระเบิดตามติดชีวิตมึงหรอก โชคดี
ดึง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 เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ย
金钱看齐，墙上写着“秦香莲的32岁了，转个当朝；驸马郎的齐君王啊，满皇上的回2岁了，转个当朝。金钱看齐，墙上。
ขอดูชื่อข้างใน
เฮ้ยจัดการให้เฟรนช์ฟรายดิมันกำลังเดินท่าแปลกๆอยู่อ่ะเหมือนแม่งเป็นซอมบี้อ่ะ
เฮ้ย เฟรนช์ฟราย เฟรนช์ฟรายย่างเฟรนช์ฟรายทอดเฟรนช์ฟรายอะไร
ชื่อมันโคตรยาวเลย
อ๋อกระเด็นเลย
โดนนิดเดียวเองว่ะ
นี่ อ่ะกระเด็นไปซะเอาใหม่ก็ได้อ่ะให้แกพอใจ <laughs> โอ้โห กระเด็นโคตรสูงอ่ะ ไอ้เตอร์จะสั่งฆ่าคนได้ทุกคนเลยเนี่ย ไม่ต้องบอกเขารู้ เอามาหาพวกมันเอามาหามัน <laughs> เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อะไรกัน
เฮ้ย
ไม่เป็นไร
ยังกินผา
รอบนี้ ไม่พลาดแน่นอน เฮ้ย
เฮ้ยหรือต้องเดินด้วยวะอยู่นิ่งๆมันจะรอดเหรอ
ไม่ใช่หรอกคนหน้าคน AFK ยังโดนเลย มันชื่ออะไรฟิโล12383ระเบิดรัวๆไปซะ
ลงน้ำแล้วระเบิดจะได้มีแรงลง
เฮ้ยมันเป็นไรไม่ได้ไอคนนี้มันทำอะไรคนนี้ อ้าวอ้าว
เดี๋ยวเขาขึ้น ดิ้นไปแล้ว
เฮ้ยบอลลูนนั่นมันอะไรกันเนี่ยฮะ อะไรกัน
จัดการคนที่อยู่บนบอลลูน
เครื่องบินทิ้งระเบิดใส่บอลลูน อะไรมองหน้าเหรอมองหน้า ระเบิดตามที่ชีวิตมึงหรอก ตูม โคตรสูง ไม่เจอกันนานเป็นไงบ้าง นะระเบิดตามที่ชีวิตคุณแล้วครับคุณผู้หญิง
เฮ้ยเฮ้ยไอคนที่เพิ่งระเบิดไปมันเป็นแฮกเกอร์เว้ยมันวิ่งเร็วมากเลยมันเป็น The Flash
ใครใคร
เห็นเปล่ามัน no cooldown ด้วยมันผลักคนรัวๆเลยเปล่า
มันชื่ออะไร เฮ้ยอะไรกันน่ะ จะสู้กันเหรอฮะอ๋อ
ไอคน ไอคนที่แล้วอ่ะไอคนที่เพิ่งระเบิดไปอ่ะจัดการมัน
มาดิ ตามทันป่ะ มันชื่ออะไร
ไอคนที่แล้วอ่ะคนที่เพิ่งระเบิดไปอ่ะที่มันแบบยืนอยู่นิ่งแล้วบอกมองหน้าหาเรื่องอ่ะ
มันชื่ออะไรอ่ะ เค
มันชื่อว่านูบ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว NOOBIYUFIO
ไอวะ เฮ้ยมันบูลลี่คนอื่นมา ไปได้ไม่ไกลเลยอ่ะ
อยากรู้มันระเบิดป่ะตอนเนี้ย
มันระเบิดระเบิดระเบิด
<laughs> เข้าใจว่าอย่าแกล้งคนอื่นเข้าใจไหมที่หลังอะ
อืมมึงก็เหมือนกันไม่ใช่เหรอ
ตอนนี้มันอยู่ไหนเนี่ย
ไม่รู้
โอ้โหบนท้องฟ้าเห็นเปล่าบนท้องฟ้า
ไม่เห็นน่ะ
ฉันระเบิดมันรัวๆเลย โอ้โห เอาใหม่ ดูดูดีๆนะดูดีๆนะ
ไหน
เอาไหนแกสั่งค่าได้หมดเลยฉันจะไม่ทำการไปแกล้งใครมั่วๆอีกแล้วเว้ยอ่ะ
แม่ง
แกอยู่ไหนวะเนี่ย
ล้มแค่นี้มันลุกไม่ขึ้นเลยหรือไง
อ้าว แตกซะแล้ว แตกซะแล้ว มา เฮ้ยลงไป
อ้าวเฮียอ้าว มึงก็ล้มไม่ได้ซะแล้ว
เฮ้ยบูลลี่คนอื่นเขาทำไมวะ
อืมอืม
ระเบิดตามแต่ชีวิตมึงเรา แฮกเกอร์
อืม อืมอืมอืม
เฮ้ยมันวิ่งเร็วเกินไปว่ะจับไม่ทัน
นี่ไงใครก็ไม่รู้ลอยน่ะ เฮ้ยมันกระโดดเว้ยมันกระโดด
ไหน
ลอยอยู่บนฟ้าแล้วก็ลงมา
เฮ้ยมาฝากให้มาให้กูฝากหน่อย <laughs> มันดูฝากกระเด็นเลย <laughs> มาดิ
มีคนขาเป๋ว่าทำไงดีวะ
มันดูฝากกระเด็นเลยอะ มาดิมาดิ
เนี่ยมีคนขาเป๋อะทำไงดี
ไหน
เนี่ยไอ้เสื้อฟ้าเนี่ยคนขาเป๋เนี่ย เวลาเขาเดินเขาเดินเหมือนขาหัก
ไหนคนไหนผู้หญิงคนนี้นะ เดี๋ยวผมจะเชื่อส่งเคราะห์อ้าว ส่งเคราะห์ โอ้โหโดนระเบิดรัวเลยเว้ย
ตอนนะมันกำลังวิ่งเพื่อจะไปผลักคนอื่น
ทำอะไรกูทำอะไรกูเดี๋ยวมึงโดนระเบิดรัวๆแน่กูบอกแค่นี้พอ โอ้โหหนีอ่ะโง่โง่โง่ <laughs> มันยืนฝากฉันเว้ยแต่มันทำอะไรฉันจะช่วยเธอเองทำให้เธอไปสูงกว่าเดิมโชคดี โห <laughs> ติ๊ก
เนี่ย เออ
อ้าวตูมเลยเป็นขี้เลย เออขึ้นด้วย ทิ้งระเบิดไว้บนนี้แล้วก่อนโชคดีทุกคนไปละ ตูม
บอก
เธออยากฉันฝากใครเปล่า
ไม่เห็นนะ
ฉันจะฝากใครดีนะแกเลือกเลยแกเลือกเลย
ไม่ผลักใครเหรอเนี่ยผลักไอ้เนี่ย
เฮ้ยไอ้นี่มันโปรเหมือนกันนี่กูรู้กระเด็นไปเลย
นี่ผลักไอ้นี่เอ้ย
เอ้า
อะไรเนี่ย
แกโดนได้ไงวะมันเหมือนถ้าเข้าใกล้ใครคนนั้นโดนเลยเว้ยฮะ
ไอ้คนขาเป๋น่ะไอ้เสื้อฟ้าแล้วก็
ผมจะส่งคุณไปไกลๆเลย
เฮ้ยทำไมแกไม่ผลักให้มันเข้าประตู
เอ้า <laughs> แกเข้ามาใกล้ฉันทำไมวะถ้าฉันกดถือกดใช้มือเมื่อไหร่นะแกกระเด็น
แล้วกว่าจะยืนได้นี่นานใช่ไหม
เออ what's up นี่ก็ what's up what's up
โยโย่ what's up เฮ้ยจัดการคนที่มันยืนอยู่บนป้าย
ยิง ยิงยิงฮะไหนเฮ้ยอยากฝากตัวใหญ่เหรอเป็นไงวะ
เฮ้ยมี
โอเคท่านั้นจะให้มันนวลน่ารักกันนะ ระเบิดไปซะ
บุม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  หายหมด
เอาใครดี
จัดการคนที่มันพยายามจะขึ้นบนป้าย
โอเค มึงใช่ไหมอืม
เฮ้ยมีคนขึ้นไปบนป้ายแล้วเนี่ย
ยังไงวอเตอร์ต้องแคร์เหรอ อืมระเบิด อืมไปเอาประกาศเดี๋ยวมั้งน่ะไอ้ผู้หญิงผู้ชายคนนี้เขาใช้อิโมจิด้วย Hi do you want to be my friend ฉันไม่มีเพื่อนเลยได้เลยอ่ะ
จัดการมัน
อ่ะเพื่อนมึงเนี่ยเอาไปไปด้วยกันเนี่ย
เออไปอยู่บนบอลลูนไป
อ้าวยิงยโสโอหังนะเพื่อนมึงก็โดนด้วยนะบอกแค่นี้พอ
ตุ้ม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  เฮ้ยมันโหดเกินไปแล้ว
เอาใครดีนะ
มันโหดแบบอย่าง
เฮ้ยอันนี้อีกแล้วอันนี้เดี๋ยวลองคุยกับเพื่อนมัน
บอกยาก
เย่ทำไมวะเพื่อนทำไมนายต้องหัวเราะด้วย
เฮ้ยจัดการนี่ดิมันง่วงนอนอ่ะปลุกให้เขาตื่นดิ
ใครใคร
น่ะ
ชุดนอนนะนะ
คนที่ใส่ชุด เออ เขาง่วงนอน
โชคดีเพื่อน
ไม่
แกดูตรงที่สปอร์บอลลูนดีๆนะ
ทุกคนต้องการรอยได้หมด เฮ้ยจัดการคนที่บนป้ายดิตรงป้ายอ่ะจัดการให้หมดเลยเพียบเลยอ่ะ
Look at this อ่า อ่าได้เล่นละได้เล่นละ ห้ามสูงส่งกว่าคนอื่นเข้าใจไหมครับ
โอ้โหสูงยิ่ง เป็นเปรตเลยโอ้
อะไรเพื่อนเป็นไรเศร้าเหรอ
จัดการอยู่บนบอลลูนได้เปล่า
อ่าเศร้าแล้วก็ไปบินไปเลย ได้ได้ไม่มีปัญหาไป
นั่นแหละ เขาพูดอะไรของเขา
อืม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 บอลลูนระเบิดเตอร์ เตอร์บอลลูนโดนยิง
บอลลูนดูดิอะไร stop
หึ you rich โอเคโอเคกูรวยกูรวยใช่แล้วกูรวย
อืม ผลักไว้เปิดด้วย
กูรวยใช่แล้วอ่ะ กูรวยมึงน้องกันทำไมนะฮะ
อะไรอะ
กูรวยเดี๋ยวเป็นโควิดนะอยู่ห่างกันไว้
ไทยแลนด์ไทยแลนด์มีคนไทยแลนด์